อ๋อเละอย่าง
เดินดีๆลูก ไปเอาไปแล้วไปถูข้างหลังรถเดี๋ยวแม่บีบให้แล้วหนูไปเอาไปหลังรถนะ เดี๋ยวแม่ตามไปให้ หนูไปก่อนหนูเดินไปก่อนไปถูหลังรถให้สะอาดนะคะ แม่รอดให้แล้ว ให้สะอาดนะเข้าใจไหม
ถูให้ทั่วถูให้ทั่ว
ถูให้ทั่วนะที่รัก มาเอ้ย อ่ะค่ะเอาอีกเหรอ ถูให้ทั่วนะคะ ถูถือเองเหรอโอเค ถือเอง ไหนพอยัง เอาอีกเหรอ มันหมดยังล่ะ